ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการดาริสค่ะ วันนี้ภูมิใจเสนอนิยายเสียงเรื่อง ลวง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บทที่ 8 ขอบคุณนะคะที่เดินมาส่ง เพตาเอ่ยลาคู่นัดของตนอย่างอ้อยอิง ทำไมถึงได้พลาดขับรถมาเองด้วยก็ไม่รู้ ดูสิ อดให้เขาไปส่งที่คอนโดเลย คุณขับรถไหวนะ จะให้คนของผมขับรถไปส่งไหม ชายหนุ่มยืนคุยกับเธอที่หน้าโรงแรม ระหว่างรอพนักงานนำรถมาให้ ไวน์แดงทำอะไรคนคอแข็งอย่างฉันไม่ได้หรอกค่ะ หญิงสาวบอกติดตลก ทั้งที่อยากเมาดิบให้รู้แล้วรู้รอด อย่างนั้นไว้นัดดื่มกันอีกนะครับ คราวหน้าผมจะทำให้คุณเมาให้ได้เลย ยินดีรับคำท้าค่ะ ฉันเองก็อยากเห็นคุณเมาเหมือนกัน เมื่อพนักงานนำรถเพตาเข้ามาจอด ทำให้การสนทนาสะดุดลงอย่างน่าเสียดาย ขับรถดีๆนะครับ ไว้ถ้ามีความคืบหน้าเรื่องงาน ผมจะให้ผู้ช่วยติดต่อไป แพทจะรอนะคะ เธอมองเขาในตาหวานฉ่ำ กวินทัศน์เอ่ยลาหญิงสาวอีกครั้ง ก่อนก้าวขึ้นรถยนต์ส่วนตัวที่มารอรับ และออกไปก่อน เพตามองชายหนุ่มตาละห้อย อยากใช้เวลากับเขาต่ออีกสักหน่อย น้องเพตาใช่ไหมคะ เธอหันไปด้านหลัง เบญญาอาฟนีที่เจอในงานเลี้ยงคืนก่อนนั่นเอง พี่เบญญา บังเอิญจังเลยค่ะ หญิงสาวทักตอบอย่างเป็นกันเอง ตอนแรกเห็นผู้หญิงเดินกับคุณกวินทัศน์นึกว่าใคร ที่แท้ก็น้องแพทนี่เอง ไปยังไงมายังไงคะเนี่ย แพทมาคุยงานค่ะ กับคุณกวินทัศน์เหรอคะ เบญญามีสีหน้ากระหายข้อมูล เพตาคลี่ยิ้มเอียงอาย ถือโอกาสสร้างข่าวลือปลอมๆเสียเลย พี่ก็เห็นอยู่แล้วยังจะถามอีกเหรอคะ แหม กลัวตาฝาดนี่คะ เพิ่งรู้ว่าน้องแพทสนิทกับคุณกวินทัศน์ด้วย ก็พอคุ้นเคยกันบ้างค่ะ แล้วคุณพี่มาทำอะไรที่นี่คะ เบื่อนะคะ เลยว่าจะมานั่งฟังเพลงที่คลับแก้เหงา จะกลับแล้วเหรอคะ มีเวลาไหม ไปนั่งด้วยกันสิ คงไม่ได้ค่ะ พอดีพรุ่งนี้แพทมีถ่ายโฆษณาตอนเช้า แยกจากกวินทัศน์แล้ว เธอก็ไม่คิดจะเสียเวลาให้ใครต่อ น่าเสียดายจัง แต่นัดสังสรรค์ที่พี่ส่งการ์ดเชิญไป น้องว่างใช่ไหมคะ ตอนนี้ยังไม่ติดอะไรค่ะ โอเค ไว้เราค่อยไปเมาส์กันในงานก็ได้ พี่จะแนะนำเพื่อนที่ชอบสะสมเครื่องเพชรให้รู้จักด้วย รับรองสนุกแน่ เพตารับปากเบญญา ท่าทางอยากผูกมิตรของอีกฝ่าย ทำให้หญิงสาวอดคิดถึงคำพังเพยโบราณที่ว่า มีเงินนับเป็นน้อง มีทองนับเป็นพี่ไม่ได้ หากตอนนี้เธอมีฐานะเป็นเพียงแค่พริตตี้ธรรมดา สาวสังคมชั้นสูงเช่นนี้ยังจะคบค้าสมาคมด้วยหรือเปล่า ทิพอาภาเข้ามาในห้องทำงานบิดา สวนกับหนุ่มร่างสันทัดซึ่งจำได้ว่าเป็นลูกน้องเก่าของพจน์ ปัจจุบันคือผู้ช่วยคนสนิทของกวินทัศน์ คุณพ่อยิ้มอะไรคะ ธีรชัยมาเล่าเรื่องตลกให้ฟังงั้นเหรอ หญิงสาวทัก เมื่อเห็นบิดาดูอารมณ์ดีจนผิดสังเกต ใช่ มันตลกมาก พึกเพิ่งจะได้รับข่าวจากธีรชัยเรื่องแผนธุรกิจใหม่ของกวินทัศน์ ชายสูงวัยหัวเราะให้กับความคิดตื้นเขินของมือใหม่ที่ไม่ประสานในธุรกิจ อะไรคะเล่าให้ฟังได้ไหม กวินทัศน์กำลังจะดิวเอาธุรกิจของพวกดารามาเปิดใหม่ในห้างน่ะสิ ธุรกิจของใครคะ ทิพอาภาสังหรณ์ใจ ก็ดาราที่ชื่อเพตา ลูกรู้จักไหม หญิงสาวแสยะยิ้มทันควัน คิดเอาไว้ไม่มีผิด รู้ค่ะ เขาพยายามจะตีสนิทกับหนูอยู่ เธอตอบ เดินมานั่งหน้าโต๊ะทำงาน สีหน้าหงุดหงิด ไม่ชอบที่เพตาพยายามจะเข้ามาในสังคมของตนมากขึ้นทุกที พอจำได้ว่าเขาประมูลเครื่องเพชรของคุณป้าไป ท่าทางจะเงินหนาไม่ใช่เล่น ถึงกล้าแข่งกับคุณหญิงหยาดทิพย์แบบนั้น เงินไม่หนาหรอกค่ะ แต่หน้าหนาและกล้าทุ่ม เพราะหวังเป็นหนูตกถังข้าวสารมากกว่า ทิพอาภาสัพยอกพรึกถึงกับฉงน หมายความว่ายังไง คู่อีกาอยากกลายเป็นหงส์เป็นโดยชาติกำเนิดไม่ได้ ก็อาศัยไฮโซสักคนชุบตัวเอง อย่างนี้ก็เหมือนกวินทัศน์น่ะสิ พฤกขบขัน คิดว่าสองคนช่างไม่ต่างจากผีเน่าและโลงผุ ช่วยให้มองภาพความร่วมมือทางธุรกิจของทั้งสอง ว่าจะพากันออกทะเลแค่ไหน ซึ่งนั่นก็คือชัยชนะที่เขาต้องการ ชายสูงวัยนึกสนุก เอื้อมมือยกหูโทรศัพท์ เรียกมือขวาคนสนิทเข้ามา ครับคุณพึก ชยากรเข้ามาสมทบกับวงสนทนา ชายหนุ่มสบตากับหญิงสาวคนเดียวในห้อง หัวใจพองโตเล็กน้อยที่เธอหันมายิ้มให้ ช่วยหาข้อมูลบริษัทคุณเพตาให้ผมหน่อยสิ ทั้งเรื่องผลิตภัณฑ์และผลประกอบการ คุณพึกสนใจจะลงทุนเหรอครับ ความที่ทำงานใกล้ชิดกันมานาน ชยากรจึงพออ่านความคิดของเจ้านายออก กวินทัศน์ต่างหากที่สนใจ ผมก็แค่อยากรู้เอาไว้เป็นข้อมูลเท่านั้น จริงสิ วันนี้ลูกต้องเรียนเรื่องการตลาดกับชยากรไม่ใช่เหรอ พึกหันไปถามทิพอาภาที่อุตส่าห์นั่งเงียบแล้วเชียว ยังวนมาที่เธอจนได้ ฝากติวให้หนักล่ะ จะได้เก่งเหมือนนาย ชยากรยิ้มรับก่อนหันไปสบตากับลูกศิษย์สาวที่อยู่ในสภาพไม่พร้อมเรียนสักเท่าใด อย่าทำหน้าบูดอย่างนั้นสิครับ ผมพาคุณมาทำอะไรใหม่ๆนะ ไม่ได้พามาฆ่าสักหน่อย ยิ้มหน่อยสิ คนสอนจะได้มีกำลังใจ ชยากรหยอกทิพอาภาที่ดูจะอารมณ์ไม่ดีตั้งแต่อยู่ในห้องทำงานของบิดา กระทั่งพาลงมาสำรวจตลาดในห้าง สีหน้าเธอก็ยังไม่ดีขึ้น ก็ฉันรู้สึกว่าข้อมูลที่คุณป้อนให้ไม่เข้าสมองเลยนี่คะ เธอบ่น เรื่องการตลาดยากกว่าการออกแบบเสื้อผ้าเสียอีก มองให้เป็นเรื่องสนุกสิครับ คิดซะว่ากำลังออกแบบเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่อยู่ก็ได้ มันไม่เหมือนกันซะหน่อย อย่างนั้นก็คิดง่ายๆว่าคุณกำลังเล่นอยู่กับรสนิยมและความรู้สึกของคน เหมือนเวลาการออกแบบเสื้อผ้า ก็ต้องทำตามความต้องการของตลาดก่อนถูกไหม ส่วนมากฉันออกแบบตามรสนิยมของตัวเอง ถ้าเราเอาแต่ทำตามความต้องการของคนอื่น งานออกแบบก็จะไม่มีเอกลักษณ์นะคะ ทิพอาภาเห็นต่าง ชยากรรู้สึกสนุกที่ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเธอ เอกลักษณ์มีได้ แต่ก็อย่าลืมฟังเสียงลูกค้าด้วย งานถึงจะขายได้นะครับ คุณกำลังบอกว่าที่ยอดขายเสื้อผ้าฉันไม่กระเตื้องเนี่ย เป็นเพราะฉันติ๊บแตกเกินไปงั้นเหรอคะ ผมไม่ได้พูดแบบนั้น อย่าโดนกันสิครับ ทิพอาภาขยับจะเถียง ชยากรรีบยกมือเบรก ผมว่าเราพักดีเบตกันแค่นี้ แล้วไปหากาแฟกินกันก่อนดีกว่า ได้ของหวานนำทางคุณอาจจะอารมณ์ดีขึ้น ชายหนุ่มยักคิ้วเทลนใส่ พาหล่อนไปยัง coffee shop หรูร้านประจำภายในห้าง หลังได้ดื่มอะไรเย็นๆ ทานขนมหวานเข้าหน่อย ทิพอาภาดูจะสดชื่นขึ้นตามคาด ชยากรลอบมองเจ้าของใบหน้าสวยอยู่เป็นระยะ จากวันแรกที่พบจนมาถึงเวลานี้ กำแพงสูงเริ่มทลายลงทีละน้อย ทำให้คนที่แอบชอบอยู่ฝ่ายเดียวเช่นเขามีกำลังใจขึ้นมา ทิพอาภารู้ว่าถูกมอง วางถ้วยกาแฟลงแก้เขินก่อนจะสบตาเขาตรงๆ ถ้าคุณจ้องฉันนานกว่านี้ ฉันจะเก็บค่ามองแล้วนะคะ เท่าไหร่ครับ ผมยอมจ่าย ชยากรส่งสายตาเจ้าชู้ ทำเอาทิพอาภาหน้าแดงระเรื่อขึ้นเล็กน้อย คุณชอบฉันเหรอคะ ดีไซเนอร์แกล้งถามกลับ ผู้ชายส่วนมากโดนประโยคนี้เข้าไป ถ้าไม่ตอบรับออกมาตรงๆ ก็จะเก้อเขินแทน แต่ชยากรกลับไม่เป็นทั้งสองอย่าง ผมอยากเป็นเพื่อนกับคุณมากกว่า ขอยื่นใบสมัครได้ไหมล่ะครับ เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วนี่คะ จะต้องกรอกใบสมัครทำไม คำตอบของเขาทำเธอเดาทางไม่ออก สรุปว่าชอบหรือแค่จะแหย่เล่นกันแน่ ต้องกรอกสิครับ ตำแหน่งเพื่อนมีหลายคนได้ แต่เพื่อนสนิท วงเล็บที่เป็นคนพิเศษมีได้แค่คนเดียว ถ้าไม่รีบส่งใบสมัครให้คุณตอนนี้ เกิดมีใครยื่นตัดหน้าผมไปก็เสียโอกาสแย่สิ เขาพูดจีบโต้งๆ ดีไซเนอร์สาวยิ้มเขิน ทั้งเอ็นดูและตลกกับคำพูดน่ารักของเขา แล้วถ้ายังไม่คิดจะเปิดรับใบสมัครตอนนี้ล่ะคะ คุณจะทำไง ผมก็จะพยายามยื่นต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะเปิดใจ รับรองว่าผมสู้ไม่ถอยแน่ ชยากรสบตาหญิงสาวแววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อคว้าหัวใจเธอมาให้ได้ ทิพอาภาใจเต้นแรงไม่ทันรู้ตัว แม้จะยังไม่เคยคบหาดูใจกับใครอย่างจริงจัง ด้วยติดนิสัยขี้ระแวงและเลือกคบคน หากหญิงสาวก็สัมผัสได้ถึงความจริงใจในตัวเขา ไอ้มอม นัดสาวเดทอยู่ละวะ ช่วงเวลาที่ได้อยู่กันตามลำพังของหนุ่มสาวถูกขัดขึ้นเมื่อมีบุคคลที่สามเข้ามาในการสนทนา ทศพลมีนัดคุยงานกับลูกค้าในคอฟฟี่ช็อปแค่เห็นชยากรนั่งอยู่กับหญิงสาวก็พุ่งตัวมาแซวเพื่อนรักโดยไม่ดูตาม้าตาเรือ สำรวมหน่อยสิเพื่อนนี่คุณทิพย์อาภาลูกสาวเจ้านายฉันเอง ชยากรส่งตาดุ ทศพลยิ้มแหย่ ขอโทษครับผมทศพลครับเป็นเพื่อนกับชยากร เขาแนะนำตนเองกับหญิงสาวและพูดต่อตามประสาคนขี้เล่น พอดีว่านานๆจะเห็นไอ้หม่อมเอ้ย ชยากรมันอยู่กับผู้หญิงสักทีเลยอดแซวไม่ได้ เขาไม่ค่อยเดทหรอคะ ทิพอาภาถามกลับ ทศพลฉีกยิ้มกว้างเลื่อนเก้าอี้นั่งทำนองเรื่องนี้ต้องเล่ายาว เอาจริงๆตั้งแต่กลับจากออสเตรเลียผมก็ยังไม่เห็นมันคบกับใครเลยนะครับ ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีนะคะ คุณทิพย์ ชยากรอึ้งไม่คิดว่าเธอจะเอากับเขาด้วย เสียงดังแบบนี้ต้องมีซุกไว้แน่ๆ คุณทศพลช่วยเมาให้ทิพย์ฟังหน่อยสิคะ ผมว่าเราเปลี่ยนเรื่องคุยกันเถอะครับ คนร้อนตัวกลัวถูกเผยเรื่องส่วนตัวรีบปัด ทิพย์อาภาหัวเราะไม่เซาซีถามต่อแต่นั่งฟังสองหนุ่มคุยกันถึงเรื่องธุรกิจ ทำให้หญิงสาวชื่นชมในความสามารถของชยากรที่มีครบทั้งหน้าตาการศึกษาและชาติตระกูล หากจะลองเปิดใจคบกับเขาเป็นเพื่อนสนิท ที่เว้นช่องว่างคำว่าคนพิเศษเอาไว้ก่อนก็คงจะไม่เลวร้ายอะไร เมื่อก้าวเข้ามาเพตาถึงกับตกตะลึงในความหรูหราของคฤหาสน์หลังงามที่ตกแต่งและประดับประดาด้วยเฟอร์นิเจอร์สไตล์อาหรับ พริตตี้สาวแอบประหม่าขึ้นเล็กน้อยเพราะเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาร่วมงานจิบน้ำชายามบ่ายกับกลุ่มสาวสังคมชั้นสูงเช่นนี้ เบญญาออกมาต้อนรับก่อนพาหญิงสาวไปสมทบกับแขกคนอื่นๆซึ่งล้วนแต่เป็นเซเลบริตี้แถวหน้าของเมืองไทยแทบทั้งสิ้น นี่น้องแพทเจ้าของสร้อยมรกตล้อมเพชรคนใหม่ที่ทุกคนอยากรู้จักกันไงคะ เจ้าของบ้านแนะนำแขกผู้มาใหม่กับคุณพี่ทั้งหลายที่พากันล้อมวงเข้ามาทักทายหญิงสาวอย่างมีไมตรี แหม ได้ยินกิตติศัพท์เพิ่งได้เจอตัวจริงก็วันนี้คุณอาริสาภรรยาเจ้าของร้านเพชรรายใหญ่เอ่ยขึ้น ตัวจริงสวยกว่าในทีวีนะคะเนี่ย คุณสมรศรีนายกสมาคมผู้ค้าเพชรไทยชมบ้าง ขอบคุณค่ะ ยังไงแพทก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เพตาถือความนอบน้อมไว้ก่อน ซึ่งผู้ใหญ่ทุกคนก็ดูจะเอ็นดูเธอเป็นอย่างดี พี่ว่าเราไปที่โต๊ะน้ำชาที่สวนกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้คงจัดของว่างเสร็จแล้ว เจ้าของบ้านพาแขกไปยังมุมนั่งเล่น บริเวณสวนหลังบ้านที่ตกแต่งในสไตล์อังกฤษ เพตาเคยฝันว่าสักวันจะต้องมีบ้าน ซึ่งมีบริเวณกว้างขวาง และตกแต่งหรูหราเช่นนี้ ฝันของเธอใกล้จะเป็นความจริงแล้ว ถ้าได้แต่งงานกับกวินทัต คฤหาสน์ของเขาคงใหญ่โตกว่าที่นี่หลายเท่า น้องแพทสะสมเครื่องเพชรมานานหรือยังคะ เบญญาชวนสมาชิกใหม่คุยเพื่อทำความรู้จักกันก่อน ไม่นานหรอกค่ะ จริงๆอย่าเรียกว่าสะสมเลยดีกว่า เพราะมีไม่กี่ชุดเอง ถึงจะมีน้อยแต่เป็นชุดใหญ่เลยนะคะ พี่ละเสียดายที่ไม่ได้ไปร่วมงานด้วย ไม่อย่างนั้นคงต้องขอลงสนามกับน้องแพทดูซะหน่อย อาริสาได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแม่และนักสะสมเครื่องเพชรที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในสังคม แถมยังเป็นหลังบ้านของนักการเมืองชื่อดัง เพตาจึงคิดจะตีสนิทกับไฮโซรุ่นใหญ่ผู้นี้ไว้เพื่อผลประโยชน์ในอนาคต ถ้าคุณพี่ลงสนาม แพทคงต้องยอมยกธงขาวตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มแข่งแน่ อุ๊ย น้องแพทก็พูดเกินไป ขนาดว่าไม่สู้แต่เอาชนะคุณหญิงหยาดทิพย์มาได้แบบเนี้ย ถือว่าไม่ธรรมดานะคะ เพราะคุณหญิงออมมือให้ต่างหากล่ะคะ อย่างนี้ไว้ครั้งหน้า น้องแพทติดเครื่องเพชรชุดนั้นไหมพวกพี่ชมหน่อยได้ไหม อยากเห็นเป็นบุญตานะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่เข้าใจว่าของล้ำค่าแบบนั้นใครจะให้ดูกันง่ายๆ คุณสมรศรีเกรงใจ แพทไม่ติดอะไรหรอกค่ะคุณพี่ ไว้จะเอามาให้ดูนะคะ ดีเลยค่ะ นัดอีกครั้งวันไหนดีคะน้องเบน อาริสารีบหันไปเล่นเจ้าของบ้าน เบนยาหาวันนัดหมายทุกคนในกลุ่ม โดยเอาเวลาของเพตาเป็นหลัก ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง หญิงสาวก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวงสนทนาได้อย่างกลมกลืน เพตารู้สึกปลื้มใจที่ทุกคนให้เกียรติตน ต่างจากทิพย์อาภาที่ชอบแสดงสีหน้าท่าทางให้ค่าเธอเป็นคนอีกระดับ ถ้ารู้ว่าเสียเงินไป50 ล้านแล้วจะคุ้มค่าเพียงนี้ เธอคงจะยอมใช้วิธีนี้ไปนานแล้ว ดีกว่าเข้าทางไฮโซจอมหญิงตั้งเยอะ เดี๋ยวแพทคงต้องขอตัวกลับก่อนแล้วล่ะค่ะ พอดีว่าต้องไปเตรียมตัวสำหรับงานอีเวนต์เย็นนี้ งานอะไรเหรอคะ เย็นนี้พี่ก็ต้องไปเหมือนกัน เผื่อเจอกัน เป็นยาสนใจ งานเปิดตัวร้านอาหารใหม่ของคุณกวินทัศน์ค่ะ แพทเห็นว่าเรากำลังจะทำธุรกิจกันอยู่ เลยว่าจะไปแสดงความยินดีด้วย คุณกวินทัศน์เชิญแบบนี้ ท่าทางมันชักจะยังไงแล้วนะคะเนี่ย ซินเดอเรลล่าเมืองไทยเอ่ยแซว แหม คุณพี่ก็ เรื่องนั้นน่ะแพทก็ตอบไปแล้วไงคะว่ายังไม่มีอะไร เพตาทำเป็นขวยเขินให้คนมองเอาไปคิดต่อได้ จริงเหรอคะ ถือเป็นข่าวใหญ่เลยนะเนี่ย คุณสมรศรีมีท่าทางสนใจข่าวนี้เป็นพิเศษ หญิงสาวสัมผัสได้จากประสบการณ์ว่าคนประเภทนี้แหละที่จะเป็นปากเสียงให้เธอได้เป็นอย่างดี ตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกันจริงค่ะ ถ้าอีกหน่อยจะพัฒนาไปเป็นอย่างอื่นก็ให้เป็นเรื่องอนาคตแล้วกันนะคะ เพตาตอบตามสเต็ปของคนในวงการบันเทิง อาริสาเป็นคนเดียวในวงสนทนาที่นิ่วหน้าขึ้น กับผู้ชายคนนี้ ระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะคะ เขาไม่ใช่คนธรรมดา จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครรู้จักหัวนอนปลายเท้าเลยด้วยซ้ำ เท่าที่เบนรู้มาก่อนจะมาแต่งงานกับคุณพจน์ เขาเคยเป็นพนักงานต้อนรับในโรงแรมมาก่อนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสงสัยก็คือไม่มีใครรู้ประวัติส่วนตัวอย่างอื่นของเขาอีกเลย ทั้งเรื่องครอบครัว ญาติพี่น้อง แล้วคุณกวินทัศน์เองก็ทำเหมือนไม่ต้องการให้มีการขุดเรื่องนี้ขึ้นมาพูดด้วย พี่ว่าเขาต้องมีอะไรปิดบังเอาไว้แน่ อริสาร่ายข้อสงสัยของตนออกมายาวเหยียด เพตานิ่งฟังข้อมูลที่กลุ่มรุ่นพี่นินทาอย่างสนใจ ประเด็นคือคุณพจน์ก็ทำเหมือนไม่แคร์อดีตของคนรักซะด้วย ทั้งที่คนในสังคมเมาส์กันจะตายอยู่แล้วว่ากำลังถูกหลอก สมรศรีนึกถึงช่วงที่พจน์ประกาศแต่งงานใหม่ๆ ตอนนั้นไม่ว่าไปออกงานไหนก็มีแต่คนพูดถึงเรื่องนี้กัน ก็หลงไงคะ ไม่อย่างนั้นคงไม่ยกสมบัติของตัวเองทั้งหมดให้ผัว เอ้ย สามีหรอกค่ะ คนเราเดี๋ยวนี้หากินกันง่ายๆนะคะ แค่ใช้รูปร่างหน้าตากับลีลาบนเตียงอีกหน่อย จากหนูหากินตามท่อเลยได้ตกถังข้าวสารโคมเบอเรอร์ อาริสาและสมรศรีหัวเราะร่วนอย่างดูแคลน ลืมนึกไปว่ายังมีหนูอีกตัวนั่งอยู่ข้างๆเช่นกัน ถ้าคุณกวินทัศน์เป็นหนู แล้วเบนจะเป็นอะไรดีล่ะคะ เบนยาแซงเล่นมุกตลกกลบความโกรธในใจ เพราะรู้สึกว่าถูกเหน็บ อริสาและสมรศรีหน้าเจือน รีบหาเรื่องคุยเบี่ยงประเด็น เพตาแอบขำกับพฤติกรรมของพวกไฮโซในสังคมจอมปลอม ก่อนจะแยกกัน อริสายังทำตัวเป็นผู้หวังดีไม่เลิก เข้ามาเตือนเธอเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงของกวินทัศน์อีก แต่เพตาไม่สนใจ ยิ่งอีกฝ่ายเป็นเสือก็ไม่หวั่น คอยดูเถอะ ปราบให้อยู่หมัดเลย รสชาติอาหารเป็นยังไงบ้างครับ ถูกปากไหม กวินทัศน์ถามเพตาในฐานะแขกพิเศษที่เชิญมาร่วมงานเปิดตัวธุรกิจใหม่ของตน รสดีเหมือนไปทานที่ฝรั่งเศสเลยค่ะ พริตตี้สาววางช้อนส้อมลงบนจาน ก่อนหยิบผ้ากันเปื้อนมาซับมุมปากเล็กน้อย แม้จะไม่คุ้นเคยกับร้านที่ชายหนุ่มนำมาเปิดสาขาในเมืองไทยนัก แต่ก็ต้องฟอร์มว่ารู้จักเสียหน่อย จะได้ดูเข้าถึงรสนิยมของพวกไฮโซ ได้ยินแบบนี้ผมก็สบายใจ ทานไวน์เพิ่มไหมครับ เดี๋ยวผมรินให้ กวินทัศน์เทไวน์แดงเติมในแก้วให้หญิงสาว ราวกับเป็นบริกรมืออาชีพ เพตายิ้มปลื้มที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี คอร์สต่อไปเป็นของหวานแล้ว คุณทานได้หรือเปล่า ได้สิคะ เพื่อของอร่อย ฉันงดไดเอท1 วัน เธอบอกพลางเหลือบสายตามองไปรอบๆร้าน ซึ่งเต็มไปด้วยหนุ่มสาวสังคมรุ่นใหม่ และสื่อมวลชน ที่ได้รับเชิญมาเก็บข่าวเพื่อไปประชาสัมพันธ์ ถ้าจะสร้างกระแสข่าวลือ เธอควรใช้สายตาของคนพวกนั้นให้เป็นประโยชน์ หญิงสาวรอจนถึงจังหวะที่ชายหนุ่มลุกขึ้น เพื่อขอตัวไป take care แขกคนอื่น จึงทำทีเป็นลุกขึ้นตาม แล้วแกล้งเวียนหัวล้มไปนั่งบนตักของเขาเข้า คุณแพท เป็นอะไรหรือเปล่าครับ กวินทัศน์เป็นห่วง ไม่ได้เอะใจว่าจะเป็นแค่การแสดง สงสัยแพทคงจะดื่มไวน์มากไปหน่อย ก็เลยมึนๆ หญิงสาวบอกพลางส่งสายตาหวานเชื่อมให้เขา อย่างนั้นผมว่านั่งพักและทานของหวานสักหน่อยดีกว่า เผื่อจะช่วยได้ นั่ง เพตาแซงทำเป็นนึกขึ้นได้ว่ากำลังนั่งอยู่บนตักเขา อุ๊ย แพทขอโทษนะคะ เธอรีบลุกขึ้น พลางดึงกระโปรงสั้นที่ล่นขึ้นเล็กน้อยลงมา ก่อนกวาดสายตามองไปรอบร้าน พอใจที่มีคนกำลังยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเธอไว้ คุณนั่งพักเถอะ เดี๋ยวผมให้เด็กมาคอยดูแล เขาประคองให้เธอกลับไปนั่งบนเก้าอี้ของตัวเอง และกวักมือเรียกพนักงานเข้ามา เพตายิ้มกับตัวเอง ไม่เกินวันพรุ่งนี้ ภาพที่ถูกแอบถ่าย คงจะได้หลุดออกไปตามเว็บไซต์ซุบซิบไฮโซ และเพจเมาส์ดาราแน่ หญิงสาววางแผนจะสร้างข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับกวินทัศน์เพิ่มขึ้นอีก ทว่าสิ่งที่คิดดูจะล้มเหลว เมื่อทิพอาภาปรากฏตัวขึ้น กวินทัศน์ก็ผลักจากเธอ ตรงดิ่งไปต้อนรับหลานสาวนอกไส้ด้วยท่าทางดีใจจนผิดสังเกต ยินดีด้วยนะคะ ทิพอาภาส่งกระเช้าดอกไม้ ติดนามบัตรในนามพฤกษ์ให้ชายหนุ่ม ความจริงไม่เห็นต้องพิธีรีตองขนาดนี้เลย เราครอบครัวเดียวกันแท้ๆ แค่คุณมาผมก็ดีใจแล้ว กวินทัศน์รับกระเช้ามาถือไว้ ยิ้มปลื้ม เพราะคิดว่าเธอจะไม่สนใจการ์ดเชิญที่ส่งไปด้วยซ้ำ เข้ามานั่งก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมให้เชฟทำอาหารให้ชิม เขาโอบไหล่เธอ จังหวะนั้นเองจึงได้เห็นว่าทิพอาภาไม่ได้มาเพียงลำพัง นี่คุณชยากรค่ะ เป็นผู้ช่วยคุณพ่อ เธอแนะนำหนุ่มข้างกายให้เขาได้รู้จักอย่างเป็นทางการ เราเคยเจอกันแล้วใช่ไหม กวินทัศน์พอจำได้ลางๆว่าเคยเห็นชยากรที่ล็อบบี้บริษัทมาก่อน วันนี้ผมมาร่วมงานด้วย หวังว่าคุณคงไม่รังเกียจ แขกที่ไม่ได้รับเชิญออกตัว ตามสบาย ลูกน้องคุณพึกก็เหมือนคนของผมนั่นแหละ เขาบอก ชยากรกระตุกยิ้มมุมปาก รู้เหตุผลแล้วว่าทำไมพึกถึงไม่ชอบหน้ากวินทัศน์ คุณทิพย์ คุณชยากร เพตาทนเก็บความอยากรู้ไม่ไหว ก้าวมายืนเคียงข้างกวินทัศน์ราวกับเป็นเจ้าภาพฝ่ายหญิง มาด้วยเหรอคะ ทิพย์อาภาทักทายอย่างเย็นชา คุณกวินทัศน์ชวนทั้งทีต้องมาสิคะ ยังคิดอยู่เลยว่าจะเจอคุณทิพย์หรือเปล่า แล้วทำไมถึงคิดว่าจะไม่เจอล่ะคะ ในเมื่อทิพย์กับคุณกวินทัศน์เราเป็นญาติสนิทกัน นับวันทิพย์อาภายิ่งรำคาญในความพยายามสร้างตัวตนในสังคมชั้นสูงของเพตามากขึ้นทุกที โดยเฉพาะเมื่อเห็นว่าเธอทำตัวสนิทกับกวินทัศน์ นั่นสิคะ ญาติกันก็ต้องส่งเสริมและสนับสนุนธุรกิจของกันและกัน อย่างนี้ถ้าอีกหน่อยแพทร่วมงานกับคุณกวินทัศน์ คุณทิพย์ก็คงสนับสนุนงานของแพทด้วยเหมือนกันสินะ เพตาถามกลับในตาใส ทั้งที่อยากจะข่วนใบหน้ายะโสของทิพย์อาภาให้รู้แล้วรู้รอด ร่วมงานอะไรคะ คุณแพทคงไม่ได้มาเร่ขายของให้คุณกวินทัศน์ซื้ออยู่หรอกใช่ไหม เปล่าค่ะ แต่ได้รับเชิญให้มาร่วมธุรกิจด้วยต่างหาก ไม่เห็นมีใครในบริษัทรู้เรื่องนี้เลย ยังเป็นความลับอยู่หรอคะ ทิพอาภาหันไปถามกวินทัศน์ ชายหนุ่มรีบตัดบทขึ้น สาวๆ ผมว่าเราอย่าคุยเรื่องธุรกิจให้มันเครียดเลยนะ ไปที่โต๊ะดีกว่าครับ กวินทัศน์และชยากรต่างสัมผัสได้ถึงความสัมพันธ์ที่ดูจะไม่ลงรอยกันของทั้งสอง เจ้าภาพของงานจึงรีบพาแขกทั้งหมดไปที่โต๊ะอาหารในมุมส่วนตัว ก่อนจะขอตัวไปรับรองแขกคนอื่นต่อ ทิ้งทิพย์อาภาและเพตาไว้ให้ชยกรคอยเป็นกรรมการห้ามทัพ ชายหนุ่มนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างสาวสวยทั้งสอง และรับอาสาเป็นกาวใจสมานรอยร้าว ด้วยการชวนคุยให้บรรยากาศรื่นรมขึ้น รับไวน์กันไหมครับ เอาสิคะ บรรยากาศจะได้สนุกขึ้นหน่อย แล้วคุณทิพย์ล่ะครับ ไม่ค่ะ ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ทิพย์อาภายังคงอารมณ์เสียอยู่ เลือกที่จะแยกตัวออกไปอยู่กับตัวเองสักพัก เมื่อมีโอกาสได้อยู่กับเพตาตามลำพัง ชยากรจึงลองสืบข้อมูลที่เพิ่งได้ยินมา คุณว่าครีมเพร์ลเหมาะจะขายในห้างดิเอเมอรัลไหมคะ เพตาอยากฟังความเห็นของนักการตลาดดูบ้าง ผมว่าสินค้าของคุณมีคุณภาพอยู่แล้ว วางขายที่ไหนก็ได้ครับ ตอบเอาใจแบบนี้สนใจมาช่วยทำการตลาดให้แพทไหมคะ หญิงสาวพูดพร้อมกับจับตัวชายหนุ่มเบาๆ เพราะเคยชินกับการบริหารเสน่ห์เช่นนี้ ไม่ได้มีเจตนาให้ท่าแต่อย่างใด ช่วยได้ แต่ค่าตัวผมก็ไม่ใช่น้อยนะ คุณสู้ไหวเหรอ ชยากรแหย่กลับ เพตาหัวเราะร่วน เรื่องเงินน่ะไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกค่ะ แค่คุยรู้เรื่อง สไตล์การทำงานไปด้วยกันได้ ก็พอแล้วค่ะ เหมือนที่คุณสนใจทำงานกับคุณกวินทัศน์ใช่ไหม แล้วถ้าเป็นคุณจะไม่สนใจเหรอคะ จะมีผู้บริหารเก่งๆคนไหนบ้าง ที่กล้าเสี่ยงเอาชื่อเสียงของห้าง มาเดิมพันกับสินค้าที่ยังใหม่ในตลาดแบบนี้ ก็ผู้บริหารที่บริหารงานไม่เป็นนี่ล่ะ ชยากรนึกดูแคลนกวินทัศน์ในใจ มั่นใจว่าแผนนี้คงไปไม่รอด แล้วยอดขายครีมเพอต่อเดือนเป็นยังไงบ้างล่ะครับ ตัวเลขสูงหรือเปล่า อุ๊ย ถ้าจะลงลึกขนาดเนี้ย แพทว่าต้องไปคุยต่อกันที่อื่นแล้วล่ะค่ะ เพตาเลี่ยงให้ข้อมูลสำคัญ ยกแก้วไวน์ขึ้นมาขอชนกับชายหนุ่มเป็นการเปลี่ยนเรื่อง คุณทิพย์ไปห้องน้ำนานจังเลยนะคะ สงสัยคงไม่อยากร่วมโต๊ะกับแพทแน่ ไม่หรอกครับ บางทีอาจจะเจอคนรู้จักในร้าน แล้วนั่งคุยกันอยู่ที่ไหนสักแห่งก็ได้ ชยากรแก้ตัวแทน พางมองหาหญิงสาว ก่อนจะพบร่างบาง ยืนคุยกับเจ้าของงานบริเวณบาร์เครื่องดื่มอีกฝั่ง ทั้งสายตารวมถึงกริยาที่คอยจับเนื้อต้องตัวทิพอาภาอยู่ตลอดเวลานั้น ต่อให้เป็นคนที่ซื่อบื้อที่สุดในโลก ก็มองออกว่ากวินทัศน์ชอบเธอ เพตาเองก็คงรู้สึกเช่นเดียวกัน จึงได้จ้องทั้งสองคนตาไม่กระพริบอยู่อย่างนั้น